ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาแจกสูตรอร่อยอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นต้มหน่อไม้นะครับ ผมเรียกว่าต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกอ่อนนะครับเพื่อนๆสูตรดีสูตรอร่อยทำกินง่ายทำขายดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไอ้ต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับ ผมเรียกว่าเคล็ดลับนี่บอกกันหมดเลยนะครับอ่ะคอยติดตามชมนะครับอ่านี่ครับน่าทานไหมครับ อ่าหอมด้วยนะครับผมหอมแล้วก็หมูทุกชิ้นนุ่มนะครับ เรียกว่าแทะอร่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับต้มจืดหน่อไม้กระดูกอ่อนนะครับเพื่อนๆวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ หน่อไม้สดนะครับอ่าอันนี้แอตอมก็ซื้อแบบที่เขาหั่นมาแล้วนะครับหนึ่งกิโลนะครับเพื่อนๆเอามาถึงเดี๋ยวทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับ อันนี้ก็คือกระดูกอ่อนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้กระดูกหมูก็ได้นะครับอ่าหรือว่าจะใช้ไก่อะไรก็ได้ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับ อ่ะแล้วก็ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็น กระเทียมนะครับ น้ำตาลกรวดอ่าพริกไทยเม็ดอ่าแล้วก็เกลือนะครับเพื่อน อ่าแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยป่นซีอิ๊วขาวเหล้าจีนนะครับผมแล้วก็น้ำมันงานะครับเพื่อนๆอ่านะครับ แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยครับ เห็ดหอมแห้งนะครับ เห็ดหอมแห้งก็แช่น้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับผมหน่อไม้เมื่อมาถึงบ้านก็ล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็ต้มในน้ำเดือดนะครับผมประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผมเรียกว่าให้หายรสขื่นนะครับ หรือว่ารสขมนะครับเพื่อนๆอ่าเรียกว่าและเป็นการชำระล้างสิ่งที่ตกค้างมาในหน่อไม้ด้วยนะครับเพื่อนๆทานได้อย่างปลอดภัยนะครับ พอเราต้มประมาณสัก อ่าสิบนาทีนะครับ แล้วก็ช้อนขึ้นนะครับผม อ่านี่ครับนี่ครับช้อนขึ้นนะครับอ่าช้อนขึ้นแล้วก็เอาไป แช่ในน้ำเย็นจัดนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ นี่คือหนึ่งกิโลนะครับหน่อไม้อ่อนมากเลยนะครับผม อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นหน้าฝนด้วยนะครับหน่อไม้จะออกเยอะนะครับนี่ครับแช่ในน้ำเย็นจัดนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำนี้ เอ่อเททิ้งไปนะครับ อ่าส่วนของกระดูกอ่อนนะครับก็หั่นตามร่องของชิ้นกระดูกนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ แล้วก็มีเห็ดหอมก็แช่ให้เขานิ่มแล้วก็ตัดขั้วออกนะครับแล้วก็ส่วนของ เอ่อต้นหอมผักชีก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนั้นนะครับอ่านี่คือสามเกลอนะครับสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขกหรือปั่นนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ อ่ารากผักชีมีไว้ต่างหากเอาไว้ทำน้ำซุปด้วยนะครับ อ่ะมาลงมือทำเลยนะครับตั้งน้ำไว้สักครึ่งหม้อนะครับแล้วก็ใส่เห็ดหอม อ่า น้ำตาลกรวดพริกไทยแล้วก็กระเทียมเกลือลงไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่ ใบเตยลงไปนะครับถ้ามีใบเตยนะครับจากนั้นมาทำการผัดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึงใส่สามเกลอลงไปผัดให้หอมนะครับเพื่อนๆให้เขาเหลืองหอมนะครับ อ่าตามด้วยใส่กระดูกอ่อนลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปผัดนะครับให้ เนื้อของหมูนะครับเขามีความตึงนะครับเพื่อนๆ อ่าเป็นสูตรอร่อยนะครับเวลาคล้ายๆกับเราทำ จับฉ่ายหรือทำต้มจืดอะไรบางอย่างนะครับจะเอาลงมาผัดก่อนนะครับสำหรับสูตรแอตตอมนะครับเพื่อนๆตามด้วยการใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ อ่าแล้วก็ผัดนะครับผัดให้อ่าผัดให้หอมเหลืองเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าหนังของหมูเนื้อของหมูเขาจะตึงนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับเวลาเอาไปต้มแล้วเขาจะไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่เปื่อยจน เขาเรียกว่าจนยุ่ยอะไรประมาณนี้ครับอ่าจะทำให้เปื่อยแล้วก็น่ากินนะครับเพื่อนๆอ่าตามด้วยใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้านะครับผัดคลุกเคล้าให้หอมเลยนะครับ ผัดผัดคลุกเคล้าสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ตักในกระทะนี่นะครับไปใส่ในหม้อน้ำซุปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เอาใบเตยออกไปเลยนะครับอ่าแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อน้ำซุปนะครับ อ่ะนี่ครับได้ที่แล้วนะครับใส่มาในหม้อน้ำซุปแล้วนะครับแล้วก็เปิดไฟแรงไว้นะครับ เมื่อเราเปิดไฟแดงพอน้ำเขาเดือดจะมีฟองออกมานะครับก็ช้อนฟองทิ้งไปด้วยนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีพวกไขมันเนาะนะครับสิ่งที่ตกค้างอยู่นะครับช้อนออกไปนะครับ นี่ครับหอมน่าทานมากเลยครับขนาดยังไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าท่านใดยังไม่เคยทำนะครับก็ลองไปทำทานดูนะครับอร่อยนะครับหรือว่า ท่านใดเคยทำแล้วอ่าอาจจะไม่ได้ทำตามสูตรนี้ก็ลองไปทำตามสูตรนี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับอ่ากระดูกหมูนะครับเริ่มมีความนุ่มแล้วนะครับกระดูกเขาจะโผล่ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆพอเราเปิดไฟแรงนะครับแล้วก็จากนั้นก็ ตุ๋นนะครับตุ๋นเป็นการเปิดไฟอ่อนๆตุ๋นไปสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้กระดูกหมูเขาเปื่อยนุ่มนะครับแล้วเราก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับชิมรสชาติด้วยก่อนที่จะตักก็ใส่เหล้าจีนและก็น้ำมันงาไปหน่อยหนึ่งนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ส่วนในชามนี้ก็ลองด้วยต้นหอมผักชีนะครับอ่านี่ก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงพริกไทยป่นไปนิดนึงนะครับผม อ่าแล้วแอตตอมก็ ทำน้ำพริกกะปิด้วยนะครับ <laughs> ทานควบคู่กับน้ำพริกกะปินะครับเป็นประจำสำหรับเวลาทำเมนูนี้ก็จะขาดน้ำพริกกะปิสามรสไม่ได้นะครับเพื่อนๆอร่อยมากครับอร่อยมากครับ นี่ครับทานได้ทั้งทั้งวันทั้งครอบครัวเลยนะครับเรียกว่าคุ้มค่าและก็ราคาประหยัดนะครับถ้าทำเองภายในบ้านนะครับไปซื้อเขาค่อนข้างที่จะแพงครับเพื่อนๆห้าสิบ หกสิบนะครับอาจจะไม่ค่อยมีกระดูกหมูเลยนะครับผมอาจจะมีแต่หน่อไม้ก็ได้นะครับจริงๆนะครับแอดต้อมพูดความจริงนะครับอย่าลืมนะครับไปทำตามสูตรนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม ชาแนล ห้าสามด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ มีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับผม อ่านะครับแล้วก็อย่าลืม ชมไลฟ์แอตตอมด้วยนะครับตีห้าและห้าโมงเย็นนะครับสวัสดีครับ